ในช่วงนี้นะครับเรามาอยู่ที่หน้าที่ทำการของสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอยู่กับท่านประธานนสรอสุวรรณนะท่านประธานพรชัยบัวคล้ายนะครับแล้วก็ผู้จัดการนาถผู้ทองนี่เราอยู่ที่หน้าสหกรณ์เลยแล้ววันนี้คึกคักเป็นพิเศษเห็นมีสมาชิกเอาทุเรียนมาส่ง
ครับสมาชิกในกลุ่มทุเรียนเนี่ยทุเรียนมาส่ง
อ๋อครับครับ
ให้ทางสหกรณ์ครับ
ปกติเนี่ยเวลาทุเรียนมาส่งเนี่ยจะมาส่งช่วงเดือนไหนวันไหนมากเป็นพิเศษในแต่ละปีครับ
คือ คือในแต่ละปีนี่ทุเรียนที่นี่จะแก่ประมาณเดือนมิถุนา
อืม
ครับแล้วก็หมดประมาณต้นต้นสิงหา
อื
ครับ
มครับ
จะมีเป็นช่วงๆ
ประธานนสรเคยทานทุเรียนป่าละอูไหมครับมันมีความต่างจากทุเรียนที่อื่นยังไง
ก็อย่างแรกที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือกลิ่นไม่แรงครับแล้วก็เนื้อนี่จะมันนะครับแต่ว่าไม่หวานมากนะครับแล้วก็เนื้อเนียนละเอียดเลยครับ
อ่า อืม ทำไมชสทจึงตัดสินใจมาสนับสนุนภารกิจของการจัดจำหน่ายทุเรียนป่าละอูของสหกรณ์เกษตรห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดนะครับ
ก็จริงๆคือเป็นถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่โดยตรงอยู่แล้วนะครับที่ว่าจะจะช่วยสนับสนุนช่วยกระจายช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยเชื่อมโยง
อ่า
เราโตไปด้วยกันครับแล้วก็เราก็จะเติบโตกันอย่างเข้มแข็งและเป็นหนึ่งเดียวกัน
อ่า Together we can ร่วมร่วมกันเราทำได้ขยับเคลื่อนไปด้วยกันโอ้วิสัยทัศน์น่าสนใจมากเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เราพักตรงนี้ครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปนั่งคุยกันข้างในแล้วครับ
ขอบคุณ มาก
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรานั่งกันอยู่ที่ทำการของสำนักงานสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดนะฮะที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือที่นี่เขาเรียกป่าละอูแล้วครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องถาม คุณปัดก่อนได้ไหมว่าตอนนี้เราจัดจำหน่ายทุเรียนสดช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะตอนนี้นะคะทางสหกรณ์นะคะก็จัดจำหน่ายโดยช่องทางของบริษัทอาราเดเวิลด์ช่องท็อปนิวค่ะอันนี้ค่ะที่ว่าทำข้อตกลงกับทางสหกรณ์ไว้
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็อ่าทางชสท
ครับ
ใช่ค่ะที่ว่าอุดหนุนไว้แล้วก็ทาง
อืม
ออนไลน์บริษัท เอ็ม ไอ ดับเบิลยู นี้ออนไลน์ค่ะ
อืมอืมก็ยังมีหน้าสหกรณ์ที่ถ้าคนสนใจเข้ามาจัดซื้อจัดจำหน่ายเราเปิดทุกวันเลยในช่วงฤดูกาล
แล้ว ใช่
อ่า
ช่วงที่มีทุเรียนเราเปิดทุกวันค่ะ
ครับครับบทบาทชสทเราพร้อมสนับสนุนการดำเนินงานของสหกรณ์เต็มที่เลยใช่ไหมครับท่านประธานนสรครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นบทบาทโดยตรงนะครับก็เราเราให้การสนับสนุนทั้งการเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ผลิตและผู้บริโภคทั่วประเทศนะครับแล้วก็บทบาทในการกระจายสินค้าสหกรณ์นะครับ
อืม
ซึ่งกิจกรรมทุกอย่างเนี้ยก็นับได้ว่าเป็นเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็
อ่า
เพื่อเพื่อที่จะทำให้การดำเนินการเป็นไปอย่าง
อ่า ครับ ก็ถือว่าเป็นสหกรณ์พี่ใหญ่ในกระบวนการสหกรณ์การเกษตรนะก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่คำถามที่น่าสนใจสุดท้ายท่านประธานพรชัยครับการพัฒนาองค์ความรู้การจะพัฒนา ตัวต้นทุเรียนการจะมีความรู้ในงานการวิทยาการใหม่ๆเนี่ยตัวสหกรณ์ให้ความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
คือจริงๆแล้วในเรื่องของการให้ความรู้เนี่ย ทางสหกรณ์จะพยายามติดต่อหาวิทยากรที่เขามีความรู้นะแทบทุกปีแหละครับแล้วก็มาให้ความรู้เกษตรกรแต่ว่าเดี๋ยวนี้
อืม
เกษตรกรเขาเก่ง
อืม
นะเขาสามารถดูในโทรศัพท์ได้ว่าเฮ้ยอะไรยังไงยังไงทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการประกอบกันกับ
อืม ครับ อย่าลืมนะคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องของการสั่งซื้อทุเรียนหมอนทองป่าละอูนะครับสามารถสั่งซื้อได้เพจ Co-op Click นะครับสามารถสั่งซื้อในราคาพิเศษวันนี้หนึ่งกล่องมีสองลูกน้ำหนักประมาณหกโลสามถึงหกโลห้าราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าช้าเนี่ยอดนะจะไปราคาเดิมคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีทั่วประเทศดังนั้นรีบติดต่อเข้าไปที่เพจ Co-op Click ด้วยเช่นกัน
ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับชสทได้จัดการเชื่อมโยงแล้วก็กระจายสินค้าสหกรณ์นะครับเพื่อที่จะช่วยระบายสินค้าแล้วก็ช่วยกระจายสินค้าของสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่เนี่ย ไปสู่ผู้บริโภคในแหล่งต่างๆสำหรับสหกรณ์ทุกๆแห่งนะครับหากสหกรณ์แห่งใดนะครับมีความต้องการที่จะให้ชสทเนี่ยช่วยกระจายสินค้าช่วยจัดทำการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆหรือการสร้างธุรกิจใหม่ๆนะครับก็สามารถแจ้งมาที่ชสทได้นะครับชสทพร้อมที่จะให้การสนับสนุนสหกรณ์ทุกๆแห่งนะครับเพื่อให้เกิดการเป็นที่รู้จักมากขึ้นของสินค้าในแหล่งนั้นๆนะครับ
วันนี้นะครับพวกเราก็เดินทางมานะครับเพื่อเป็นการเชื่อมโยง เครือข่ายของสหกรณ์และด้วยวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการที่จะสนับสนุนให้กับสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดในเรื่องของการตลาดทุเรียนป่าละอูซึ่งตอนนี้ก็ถือได้ว่า มีการผลิตออกมาเป็นจำนวนมากนะครับตอนนี้เราก็มีในเรื่องของการตลาดออนไลน์อยู่นะครับทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์แล้วก็มีการจำหน่ายไปยังเครือข่ายของสหกรณ์ก็เชื่อว่าในปีนี้ก็จะช่วยระบายทุเรียนได้อย่างดีรวมทั้งในปีต่อๆไปด้วยก็จะต้องมีการปรับปรุงแผนในเรื่องการตลาดให้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ
ในธุรกิจนี้เป็นถือว่าเป็นธุรกิจที่เป็นการเชื่อมโยง นะครับ ซึ่งเรานั้นสหกรณ์วัดจันทร์เราได้ทำมาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้ว ซึ่งในขณะนี้เนี่ยเราก็เห็นความสำคัญก็คือชาวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกของสหกรณ์เนี่ยมีความสำคัญอยากทานทุเรียนที่มีความแปลกใหม่ โดยเฉพาะที่ห้วยสัตว์ใหญ่เนี่ยเป็นทุเรียนที่มีความคุณภาพและมีชื่อเสียงดังนะครับ เขาป่าละอูนะครับ ก็เป็นการติดตามเพื่อให้สมาชิกหรือบุคคลทั่วไปในจังหวัดพิษณุโลกได้รับทราบนะครับว่าทุเรียนชนิดนี้เป็นอย่างไร ก็เลยอยากให้ตรงนี้เป็นการเชื่อมโยงให้กับสหกรณ์วัดจันทร์จำกัดเพื่อให้มา ซื้อขายและแลกเปลี่ยนสินค้ากันครับ
อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้มาชิมทุเรียนป่าเด็งป่าละอูเนี่ย เพราะว่าทุเรียนของเรารสชาติไม่เหมือนที่อื่น มีแต่ที่ป่าละอูอย่างเดียว เราได้ขึ้นทะเบียนเป็น จี ไอ นะครับ แล้วก็มี จี เอ พี สำหรับไว้ขาย ถ้าหากท่าน สหกรณ์ที่อื่นนะฮะสนใจ ทุเรียน หมอนทองป่าละอู ของสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่ ติดต่อมาที่เราได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง แปด หก ศูนย์ แปด ห้า นะครับ